บลูขึ้นแท่นพระเอกประกบสองสาว โม แพรวา ในวงศาคณาญาติ เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เมื่อ ชาญ 2561 ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณฉอดสายทิพย์ มนตรีกุล ณ อยุธยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO และคุณเอส วริศ ไวยเจียนัย รองกรรมการผู้อำนวยการบริษัท ชาญ 2561 กางรายชื่อสำมะโนละคร วงศาคณาญาติ เรื่องยุ่งๆของคณะญาติแยะ ออกมาแฟนคลับได้เห็นถึงกับร้องว้าว เพราะฉีกแปลกแหวกแนว แนวดาร์คคอมเมดี้ที่นานๆจะได้เห็น หลังจากที่ปล่อยละครดราม่าฟาดอารมณ์เฉือดสะท้อนสังคมออกมารัวๆ แต่สำหรับเรื่องนี้กลับหักมุมมาฟาดมุกละครแนวชีวิตครอบครัวที่แสนสลับซับซ้อนและอลม่าน พร้อมกับแฝงข้อคิดจากบทประพันธ์ของ ว.วินิจฉัยกุล ซึ่งถูกจารึกเป็นละครดังในอดีตที่คว้าใจแฟนละครมาแล้วมากมาย โดยเวอร์ชั่นนี้ได้ผู้กำกับมากฝีมือ พี่กู่ เอกสิทธิ์ ตระกูลเสมสุข มานั่งแท่นกำกับ ซึ่งบรรยากาศในวันฟิตติ้งนักแสดงในเรื่องต่างพกพลังอินเนอร์มาปล่อยของหน้าเซตกันรัวๆ เริ่มด้วยพระเอกผิวออร่า บลู พงศ์ทิวัตถ์ ขวัญใจชาวโซเชียล พกพลังมาเหลือล้น ซนสมกับรับบทเป็นอารัน แถมเคมียังลื่นไหลเข้ากันดีๆ กับพริม รับบทโดยนางเอกสาว โม มนชนก พร้อมตบมุกใส่บลูเต็มที่แบบไม่มีกั๊ก เพราะเจ้าตัวบอกสุ่มซ้อมมาดี เช่นเดียวกับสาวแพรวา นิชาภัทร ที่มาในลุคคุณหนูสมกับบทน้ำตาล พร้อมตัวละครสำหรับรุ่นใหญ่อย่างพ่ออี๊ด สุประวัติ ปัทมาสูต และศรีภรรยา แม่นุช นีรนุช ปัทมาสูต ดอม เหมตระกูล ตุ๊ก ชนกณัฐ เฟรช อลิสรา เขมรภัทรดา หน่อย รัชนี ที่พร้อมเชือดคม ตีแผ่เรื่องสถาบันครอบครัวที่ส่งพลังใส่กล้องจนนึกว่ากำลังสวมคาแรคเตอร์อยู่ในละครจริงๆ